สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง ช่างเอียว ลั่นทุ่งเชิบเชิบเชิบนะคะ วันนี้อยู่กับ จังไงอ่ะ
กลับเลยตรงข้างบนอ่ะ
เอากล่องราคาแพงเนาะไว้จะไปหูเฮ็ดแนวใด
ฝั่งเนี้ย
ยังไง
ก็เวลาเราเราจะเปิดคลิปเราก็พูดไปเลย
เอาอ๋อ
แล้วพอพอเวลาเราจะนี่ว่าอันนี้เลย
เข้าใจ อ่าโอ้
แล้วก็พูดไปเลย
เอา เอาแม่บอกไปเลยว่าสั่นพี่น้อง อันนี้นะคะช่างเอี่ยวก็จะมานอนบ้านเราหนึ่งคืน เอ๊ะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันดนนะคะพี่น้อง ดูเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกลับกล้องนะคะนี่ ได้เวลาถอยรถแล้วนะคะ แต่โมโหว่าจะเอารถมาเฮ็ดหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะ อุ๊ยกล้องช่างเอี่ยวสวยแท้ กล้องพี่เอี่ยวสวยอ่ะ สวยมากทุกคนกล้องพี่เอี่ยวอย่างสวยเลยลายสเต็ปด้วย หนูเจ้าของรถเขา จะเอาเอาขึ้นมานี่ทั้งลูกทั้งแม่นะ อย่า
ช่างแอร์มาทำเอง
ช่างแอร์มาทำแอร์ไม่เอาหัวลงให้สนิททุกคน ไป เราจะมาดูพี่เอี่ยว ถอยรถเข้า อันนี้จะเอาเข้าทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ หัวทำไมมันโยกอย่างนั้นล่ะ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะทุกคน ทั้งใหญ่ทั้งยาวไหมลบจักรยานพร้อมนะคะ เออ นี่จักรยาน ตกทาง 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 มาบอกรถให้หน่อย ตก เว้ยรถตกหลุม มันเลี้ยวเข้ายากอ่ะทุกคนมันถอยเข้ายากนะมันเป็น <laughs> แม่ เออเออ โอ้ยดูแต่โยกอะ โยกเข้าโยกออก คือรถมันยาวอะทุกคน โอ้โห โอ้ยติดแล้ว ไม่ติด พี่เอี่ยวนะบาดเสียวอะ บอกแก เสียวแทน อุ้ยล้อตกแล้วฝั่งนี้ ตก ตก อุ้ยเสา เสารั้วพ่อ พี่เอี่ยว คือทุกคนมีแต่คลองอ่ะ ฝั่งนั้นก็คลอง ฝั่งนี้ก็คลอง ดูนะคะ ดู ดู มาแล้ว พ้นแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว เสาเงื่อนคอยเด้อ เสาเงื่อนคอย เอาไว้แน่ อุ้ย อันตราย เสียว เลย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  เลยเลยเลย เลยเลยเลย โอ้โห ดูนะคะข้างบน เออ เออ ขึ้นมาสุดแล้วนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูก เบาๆเบาๆ ถอยอีก อืม อันตรายมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปอยู่ กว่าจะขึ้นได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดู มันสูง มันสูง มันเข้าบ้านไม่ได้ ไม่ต้องมา โอ้โห ไม่ชำนาญจริงทำไม่ได้นะคะเนี่ย โอ้โห ทางก็แคบ ประตูไอ้ที่จอดรถ บ้านโบก็ ถอดลูกไว้ก่อนเหรอ เสียบหูค่ะ เพราะงั้นนี่แกจะไปได้อะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
ถอดลูกไว้นะ
กูถอดทำทะลุก่อนกูแม่ไว้ข้างนอกก่อน
อ๋อ เออขอยก็ว่าสละ หา หาเหล็กดันล้อ หนุนล้อ ไม้ ที่ยกเมื่อกี้อ่ะ เอาไปดู ก็จะถอดลูกทำก่อนนะนะ ได้ เซเน่ของเราก็ยังติดแงกอยู่นะคะ ออกได้ออกได้ ออกได้อยู่ออกได้อยู่ ใส่วิชาม่านออก <laughs> ต้องรอนะต้องรอเอาเอาถอดลูกก่อน
ทำอะไร
ทำอะไร
โอ้ จะไปไหนจะไปไหน เราจะไปไทยนะ โอ้
<laughs> มีโวยวายนะ มีคนโวยวาย <laughs> เร็วๆเขากำลังขยัน เขากำลังขยันเนี่ยเขา
เพิ่งมาขยันนี่เลย
เอ อ
แล้วเดี๋ยวพี่ถามก่อนตอนรถพ่วงจอดอยู่ตรงนั้นทำไมไม่เอาออก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอยากหาเรื่องเขา เออเวลารถพ่วงเขาจอดตรงนี้ทำไมอยากเอารถไถออก เอ๊ะ
ถอดลูกยางจ่อ
ลองขึ้นเล่ามา ตอบผิดแล้ว อ่าเพราะว่านอนนอน ตอนเรารถอะไร ใช่เนาะ
ระบบอะไรของเขาดอกดิ สึกเยอะ เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ แล้วเราก็ขับออกใช่ไหม
ให้มันดันรู้ใช่ไหมถ้าดันจะได้โต ดันไปไหม เออให้มันดันนะนี่นะเนี่ยนั่นแหละ
โอ้ตกใจเบิด
ลองให้ดูนะ
มันอยู่แล้วบอก จะเอาแม่ออกแล้วนะคะ โอ้กระดอเบีย อะไรนั่น ใช้งานต่อ ติดไม้ข้างหลัง นั่นน่ะดันไม้ข้างหลัง
อีกอีก โอ้
โอ้ยตกใจเบิด
โอ้ โอเค
อีก
รถพ่อครับได้
อ๋อมันสามันสามารถหมุนได้ทุกคน พอ เว มันหมุนได้นะ
มันก็หมุนได้ตัวเนาะ
อะไร อุ้ยเพิ่งรู้ จังสีละค่ะพี่น้องบ่เคยมีรถพ่วงนะคะ ก็เลยบ่ฮู้เรื่องหยังนะคะ ไปค่ะ
ไปแล้ว เดี๋ยวเรามา เอ้า แล้วรถไถไปไหนรถไถไปแล้วชนะถอดพานบ่ เออลืม ลืมลืม เดือนหนึ่งจุดเก้าพี่ลากนะ อย่าบอกทำนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ อ๋อดูตะเกียบได้เฮียดู ไปแล้วบ๊ายบาย